ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ F C ของ Terry Adventure ทุกท่าน มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนมังกรปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนาะเป็นปีใหม่แล้วอ่าทาง Terry ก็บ่มีหยังก็ขออวยชัยให้พรแก่ F C เฮาทุกท่าน จงมีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทองตลอดปีใหม่ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา มื้อนี้เนาะเตอร์มาพักเวียกแล้วก็อยู่ที่ล่องชาน ตอนเช้านี่เนาะอันนางเอกเรากำลังเฮ็ดลาบเป็ดเมื่อคืนนี้
ปิ้งตัวนึง
เคาต์ดาวน์เนาะเคาต์ดาวน์แล้วก็ขาเป็ดสองโตวก็ยังเหลืออยู่ก็เลยเฮ็ดลาบกินอีกตอนเช้าเนาะอันนี้แม่นเราจะซอยแล้วเอามาคั่ว
เนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเกียมหอมเนาะเกียมผักหอมล้างแล้วก็เอามาซอยใส่ลาบ
เอาหน่อยก็บ่
อันนี้เฮ็ดกินอยู่เรือนเลยเนาะมื้อนี้หลังจากเราเฮ็ดลาบเป็ดกินข้าวเช้าแล้วก็เราน่าจะมีแผนไปท่องเที่ยวพักผ่อนจักหน่อยเนาะซึ่งว่าเราสิไปบ่อนใดมื้อนี้ก็ยังบ่ทันตัดสินใจเทื่อบางเทื่อก็ไปเล่นตาดก็สิมีคลิปมาให้ F C เราได้เบิ่งบางเทื่อก็สิไปสอนกุ้งอยู่น้ำซานเนาะ
โอ้ยกุ้งเต้น
อืม
ไปลูกไปไป
สิพาไปกินนั่นโคโยตี้กุ้งเนาะกุ้งเต้นเด้โคโยตี้อันนี้เพิ่นกำลังปรุงเนาะกำลังปรุงรส
ข้าวคั่ว
ใส่หอมใส่ใส่พริกเนาะใส่พริกซอยพริกดิบซอยข้าวคั่วบ่เดี๋ยวอันนี้ข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วเอาใส่เลยใส่เบิดหั้นลาบเนาะเราต้องได้ใส่ข้าวคั่วมันจั่งหอม
เอามา
แป้งนัวใส่แล้วหวะ
กันนัวอยู่ไหน
ใส่แป้งนัวแล้วเนาะต้องได้ใส่แป้งนัวใส่หลายก็นัวหลาย
ใส่น้อยกับนัวน้อย
เออใส่น้ำปลาแล้วบ่
น้ำตาล
คั่วปลาแดกใส่
พอปะใช่
ใส่แล้วเนาะเรามีปลาแดกอีกเมนูหนึ่งอันนี้ต้มเนาะต้มเป็ด
เออลาบเป็ดลูก
โอ้ควันเนาะเป็นอายเลย อันนี้กำลังต้มเป็ด
กินก็กิน
อันนี้ต้มเป็ดใส่หม้อ
อืมเกลียดนะ
<laughs>
แดงใส่ลาบเป็ด
นี่กำลังต้มปลาแดก คั่วปลาแดกก่อน ต้องเฮ็ดให้มันสุกเนาะ ลาบต้องได้ใส่ปลาแดกเนาะ บ่ใส่นี่ถือว่าขาดรสชาติละ มื้อนี้ตอนเช้าที่ล่องชานเนาะ บ่แม่นแต่แต่ตอนเช้าแหละ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่ล่องชานนี่อากาศหนาวขนาดพี่น้อง หนาวจนได้นั่งอ้อมกองไฟเคาน์ดาวน์เมื่อคืนนี่ นั่งกินเบียร์นั่งกินปิ้งเป็ดก็นั่งอยู่กองไฟเลยข้างกองไฟเลยบรรยากาศคักขนาดหักบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะ
บ่หลายไปได้ที่แต่เนาะเละค่ะไอเตยอยู่อยู่ห้าคนเก็บผักกูดพร้อม
นี่ใส่พริกป่นแหน่อืมอ้าวปรุงรสเลย เป็นจั่งใด คั่วปลาแดกคั่วปลาแดกเรียบร้อยแล้วเนาะ
แซ่บ เรียบร้อย
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
ไม่ใช่หลายได้เค็มเลยเนาะ
โอเคนะ
โอ้มะนาวสีมาหลายค่ะลูกไม่ใช่มะนาวที่ใส่ลาบเป็ด
ใส่ผักนาวแหละบีบมะนาวใส่จักหน่อย
ใช่ปะ
ลาบเราก็ใส่มะนาวจักหน่อยนะใส่มะนาวใส่
ปลา
นี่ใส่มะนาวจักหน่อยเนาะ
เป็นตา
เพื่อเพิ่มรสชาติส้มๆหอมๆพอๆบ่ใส่หลายเออซิมเบิ่งก่อนเนาะเป็นจั่งใดอ่ะซิม
อืมนั่นละแซ่บละ
แซ่บแล้ว
แซ่บ
ข้อยซิมแหน่เบิ่ง <coughs> ขอซิมเบิ่งก่อนเนาะ
ไม่ได้แม่เฮ็ดลาบเป็ดครั้งแรกเลยนะ
อื้อหือแซ่บหลายแซ่บหลายนี่เนาะพี่น้องเมนูของเรามื้อนี้ก็มี อันนี้แจ่วเนาะแจ่วมะแคนอันนี้ลาบเป็ดต้มเป็ดเนาะ
ต้มเป็ดลาบเป็ดเอาติ๊บเข้ามาลูก
ได้แอบข้าวไปกินข้าวบัดนี้ อื้อหือ ต้มเป็ดก็แซ่บๆพี่น้อง มันเป็นแนวแซ่บๆมื้อนี้ กินข้าวกันเนาะเดี๋ยวเรา สิวางแผนกันอีกเรื่องว่ามื้อนี้สิไปไส น่าจะเป็นไปกินกุ้งหลายกว่า กินกุ้งอยู่ลำซ่าน กุ้งเต้น กินกุ้งเต้น
ไปนั่งกินดีๆลูก
อืม
พิงกี้เอากระเป๋าพิงกี้
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเรา สิได้ไป น่าจะเป็นไปกินนั่นน่ะไปกินกุ้งอยู่ลำซ่านน่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเจอกัน